สวัสดีครับผมพวกเรา Karamail นะครับ
ครับ
วันนี้ก็มากันเต็ม band เลย นี่ก็เป็นรายการ Karamail Working Day นะครับ part ที่สองแล้วนะครับ วันนี้เราก็มาถ่ายรายการกับมิกเซอร์นะครับ ซึ่งเป็นการเล่นดนตรีสดเลยในสตูดิโอนะครับผม
สวยงาม เราต้องมีคำถามว่ามันจะเปลี่ยนแปลงได้
พาไปกินข้าว
กินข้าวเหรอ คุย
ทำให้ดี ด้วยมือคู่นี้ ด้วยมือเธอและฉัน ด้วยความ
สองหนึ่งคิวค่ะ
ครับผมวันนี้รายการ The Mixer ของพวกเรานะครับผมก็เป็นช่วงอ่านข่าวพอดี
เป็นช่วงข่าวดารา
เป็นข่าวคุณณเดชน์ปัดแฟนคลับป่วนกอง
โอ้โห
วันนี้ เขาต้องมาเคลียร์แล้วว่าเขาไปป่วนกองถ่ายจริงหรือเปล่า
ใช่ครับณเดชน์ตัวจริงมาเลยใช่ไหมครับวันนี้
มาเลยครับวันนี้ ขอเชิญพบกับ
ขอเชิญ คุณณเดชน์ครับ
คุณณเดชน์ครับ โอ้โหเหมือนในรูปเป๊ะเลยคุณมันหล่อทะลุจอจริงๆนะฮะ ครับผมแล้วจริงหรือเปล่าครับที่เขาบอกว่าคุณไปป่วนกองถ่าย
อ๋ออันนี้ไม่จริงไม่จริงเลยครับผมไม่ได้ไปป่วนอะไรเขาเลยครับ
อ่ะแล้วคุณเข้าไปทำอะไรไม่งั้นจะมีข่าวแบบนี้ได้ยังไง
อ๋อก็คือพอดีวันนั้นผมไม่มีตังค์กินข้าวครับ
ครับผม
ผมก็เลยเข้าไปกินข้าวที่นั่นเลย
ก็คือไม่ได้ไปป่วนกอง
ไม่ได้ไปไม่ไม่ได้ไปป่วนไปกินข้าวเฉยๆครับอ่า
ไปกินข้าวเฉยๆเป็นระดับณเดชน์ไม่มีตังค์กิน
แต่ไม่ได้ไปถ่ายละคร
ไม่ได้ไปถ่ายละครครับ
เหรอแล้วตอนนี้ถ่ายละครเรื่องอะไรอยู่ฮะ
อ่าไปกินข้าว อ๋อไม่มีครับไม่มีเลยผมว่างงานว่างงาน
ว่างงานเลยแล้วตอนนี้
ความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับยาย่านี่ เป็นไงบ้าง
ก็ไปในระดับหนึ่งแล้วครับระดับหนึ่งแล้ว
แล้วแล้วมีอาจจะมีการพัฒนาขึ้นไปได้ไหมฮะ
เออตรงนี้ก็ไม่ก็ไม่แน่เหมือนกัน
เอาเอายังอ่ะถามจริงผมถามจริงเอายัง
มีหลังไมค์อยู่
เอาอกเอาใจเขาหรือยัง
อ๋อ
เออจะจีบเขาอ่ะ
เปลี่ยนเรื่องเลยครับเปลี่ยนเรื่องเลย
เออคิด คิดนะ
อ๋อ
คุณณเดชน์คุณณเดชน์
เอาแล้ว แล้วรู้สึกไงครับตอนนี้ที่ว่างงานเลยตอนนี้
ก็รู้สึกดีครับรู้สึกมันไม่มีตังค์ไงครับ รู้สึกจน
โอ้ยเจ็บเลย
เป็นสาวคนจน ครับก็เรียบร้อยแล้วครับผมกับ
ครับผม
การอัดรายการ
ครับผม
The Mixer นะฮะ
ใช่
แต่วันนี้เราก็ไม่กลับบ้านหรอกนอนนี่เลยเพราะว่าเมื่อกี้ก็ไปกินข้าวชัวร์หลับนอน
นอนนี่เลยนะ ครับผม
นอนนอนแล้ว
นอนเลยนอนเลย
นอนตรงนี้นะ
มีแต่เพียงรักแท้ที่พาเราฝ่าฟันทุกอย่าง มือที่คอยฉุดรั้งให้คนที่หกล้มลุกขึ้นมายังไม่ยอม